เขา
โทรให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาช่วยเพราะว่าลำพังเราคนเดียวไกด์คนเดียวเนี่ยตัวเล็กด้วยร้อยห้ากิโลด้วยอายุด้วยค่ะ
จับตัวเราตัวเราสั่นมากเลย
ต้องให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาช่วย ถึงลงมาถึงล่างหกโมงถ้าสมมติไม่มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาช่วยน่าจะดึกกว่านั้น มันจะอันตราย
ไปครับเดินทางต่อนะครับ
ได้ครับ อ่ะเชิญเลยครับเดี๋ยวผมคุมหลัง
แล้ว เจะเหลิมอ่ะ
ผมคุมหลัง
แปดสิบอยากจะมา
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
ฝั่งซ้ายก็เป็น
ไม่ลุงเขาบอกว่า
ฝั่งซ้ายก็เป็น
อายุมากสุดแปดสิบแปด
ผมคุมหลังให้
เจะเหลิมบอกแปดสิบเจะเหลิมมาซ้อมอีกรอบไม่ใช่หรอ
เออ
แต่วันนั้นก็พาขึ้นค่ะแปดสิบเก้าแต่ว่าตัวเล็ก
ๆขึ้นได้ครับผมขึ้นได้ตรงนั้น เด็กกับผู้ใหญ่
ใช่ไหม
มาจากแถวเยาวราช
เด็ก กับคนชราคนแก่นี่ขึ้นได้ง่าย
คือเขาคนจีนเขาออกกำลังกายเรื่องเลย
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นอกจากผมเองเพราะผมอยู่หลังสุด
เพราะว่า
แต่ขาลงเราพยายามอย่านั่ง ถ้าเรานั่งเนี่ยขามันจะสั่น คล้ายๆว่าเราเล่นกีฬาเหนื่อยแล้วเราไปพักอย่างเงี้ยค่ะ มันจะล้าเลย ถ้าเดินช้าๆเดินเรื่อยๆดีกว่า จะตรงไปเนี่ยค่ะ
ไปถึงจุดสี่คือจุดวัดใจนะครับ วัดใจยังไง วัดใจที่หนึ่งนะครับว่าจะไปต่อหรือจะลงครับผม จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับผม ยังยังจะเหลืออีกอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรครับผม
อ๋อ
เขาบอกระยะทางให้เรา
เจะเหลิมนี่ก็ถ่ายกับจุดบีสิ
เนี่ย แต่ระวังลื่นนะครับ
ใครอยากจะถ่ายรูปก็หันหน้ามาจ้า โอเค โอเค เพลินเดิน ถ้าถ่ายเสร็จแล้วเดิน
ไปเจะเหลิมอ่ะให้เจะเหลิมขึ้นก่อนไง เออเผื่อตกลงมาจะได้รับให้ แล้วก็ปล่อยเลยนะแล้วก็
เคบอกตกลงมาแล้วกระโดดหลบ
ใครบอกพี่จิ๊บบอกเขาบอกพี่จิ๊บอยู่พี่จิ๊บบอกว่าพี่พี่ก็หลบเหมือนกัน ให้กิ้งลงไปเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ๋อ อ๋อขึ้นเดี๋ยวยังไง คุณพงษ์แจ้งกับน้องตรงจุดที่สามว่าตามที่นิกขึ้นมา หนูจะรออยู่ข้างบน
ไหนลิฟต์เองไม่มีเหมือนลิฟต์
ค่ะค่ะ จุดที่สามอะค่ะ คุณ คุณพงษ์เดินเข้ามาจุด